เม็ดมันเม็ดอ่อน กินไม่ได้ขม มะละกอ มะละกอซึกแล้วก็จะทอดมัน ทอดมันมะละกอ แล้วก็ ตำส้มตำให้ ชายน้อย <laughs> ตำให้ชายน้อย เดี๋ยวไปเก็บเนอะไปเก็บใบไม้ใบไร่มาทอดอุ้ย นี่ใบ อะไรนะมีใบยี่หร่าด้วยเหรอ ใบ อะไรผักชายา นี่ก็จะเป็นผักชายา นี่ก็จะเป็นดอก อัญชัน ดอกอัญชันมาทอด มันใส่ดอกอัญชันใส่ผักชายาด้วย กินใบไม้ใบไร่มั่งกินใบไม้ใบไร่มั่ง หน้าฝนเราก็จะมีใบไม้ใบไร่กิน มะละกอ ฟักทองก็มีนะแต่ไว้ทำนม <laughs> ฟักทองก็มีนี่ฟักทองเปียไปเก็บเมื่อกี้นี่อีกลูกหนึ่ง เอาไว้ทำขนม ไว้ทำขนมไปวัดวันที่2นี่ วันที่2เราก็จะเลี้ยงฟักทองแกงบวช ทำขนมวันที่2นี้เลี้ยงฟักทอง เดี๋ยวก็จะให้ลุงเปียกไปดูมะพร้าว ดูมะพร้าวบ้าน ลุงหมึกสวนมะนาว เอาสัก10 ลูก ดูสัก10 ลูก
แป้ง
แป้งอะไรฮะ คุกกี้
แป้งถั่วที่ แป้งทอดกรอบกับแป้งข้าวเจ้า
แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบกับแป้งข้าวเจ้าผสมแป้งแล้ว ทอดมันกินก่อนของชอบ แล้วด้วยทอดมันเนี่ย คือชอบกินเปล่านะกินกับข้าวก็อร่อยนะ กินกับข้าวก็กินได้ทอดมันนะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟของคนทำ ทอดมันทอดมัน ละลายแป้งละลายแป้ง เดี๋ยวต้องไปหายามัม ยังไม่ได้มัมยาเลย
ของแฟกมันเนี่ยแฟกไม่มาเอา
นะของฟุกเหรอ ฟุกไม่มาเอานะลูกหนู เอาไม่ได้เอา แพ้หนูอะ เดี๋ยวเย็นหมด ใส่น้ำอีกอะ ใส่น้ำอีกนิดนึง ใส่น้ำเย็นด้วย ก็จะใส่น้ำเย็น ละลายแป้ง
โอ้ย
โอ้ยเอา ดุจริงเว้ยเอา
เอา น้ำมันหมูไม่กระทุแพ้วะ
มันปนไปซื้อมา2 ลิตรปะโถ
แล้วคราวที่แล้วไม่เห็นกระทุเลยอ่ะ
มันเราก็มีเดี๋ยวก่อนต้องทายท่าไหนล่ะ ทายท่านี้มองไม่เห็นกระทะ กระทุดุจริง
เดี๋ยวค่อยท้ายก็ได้ถ้ามันดุอ่ะ
ไม่เป็นไร โดนฉัน ก็อะไรนะ
นะคะมันก็แป้งอะไร
ว่าใบอะไรด้วย เดี๋ยวไปเนี่ยไหนนะนี่มะละกอ สามลูกใหญ่มันก็ใหญ่ เปล่านี่ก็เป็นมะละกอ นี่ทอดมันมะละกออีกแล้ว ทอดมันมะละกออีกแล้วของชอบ ทอดมันมะละกอด้วยกระทะน้อย ทอดได้4 ชิ้นเอง ทอดมันมะละกอ กระทะน้อย มาแล้วทอดมัน
อุ้ยติดถุงอีกอ่ะ
มันอะไรนะ มาแล้วติดผง <laughs> ทอดมันติดผงมาแล้วมา นี่ก็จะเป็นทอดมัน ใบอันนี้ก็จะใบ ผักชายาอันนี้ก็จะเป็นผักชายา นี่ผักชายาอันนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันใช่ไหม ทางโน้นก็จะดอกอัญชันทางนี้ก็จะใบ กับ
โหระพา
ใบยี่ลา
โหระพา
โหระพาไหนโหระพาหน่อย
เนี่ย
โหระพาเหรอไม่ใช่ใบยี่ลาเหรอ
ได้ไปเอาใบยีรามาไหมโหระพามันตรงนั้น
เหรอ นี่ใบโหระพากินกับใบยี่ลาเห็นใบใหญ่ๆ อันนี้ก็จะเป็นใบโหระพา
พามันงาม
อันนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันนี่ทอดมันดอกอัญชัน นี่ก็จะ ผักชายามากินผักมากินใบผักกัน นี่จะมีอะไรกินไม่มีอะไรกิน <laughs> อดอยากกินใบผัก ไม่มีอะไรกินแล้วก็จะกินใบผัก แล้วก็นี่มะละกอเดี๋ยวมันจะอร่อยไหม เดี๋ยวจะไปเก็บใบนั่นมาทอดให้ป้าสัก2 ใบมั้ง
อะไร
ทอดทีหลังให้แป้งเหลือก่อน
ใบอะไร
แบบผักชีไอ้นั่นน่ะใบยี่ลา นี่ทอดมันมะละกอเดี๋ยวก็มาดูใหม่เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวทอดใบยี่ลา ทอดใบยี่ลาด้วย ผลไม้รวม <laughs> ผลไม้ผักรวมเดี๋ยวก่อน นี่มะละกอทอดเสร็จแล้วก็ใบยี่ลา จัดระเบียบให้หน่อยดิ โอ้ยอันนี้ทอดใบยี่ลาแล้วให้ลุงเปียกเด้ว่าจะอร่อยไหม ลุงเปียกลุงน้อยก็กินหมด <laughs> กินอร่อยกินได้ดังนั้นใบผัก เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวไม่
มันทอด แป๊บเดียวนะ ก็ได้แป๊บเดียว <coughs> ไม่นี่ก็จะหยิบใส่ทั้งก้านไปเลย เพราะเราเด็ด มาทั้งก้าน เห็นเขากินทั้งก้านมันกัดนี่ สวบเข้าไป นี่มะละกอทอดมันมะละกอก็จะเสร็จแล้ว มันมะละกออันนี้ก็จะเป็นใบยี่หร่า ชิมแล้วว่าอร่อย ใบ อะไรนะใบโหระพา ใบโหระพา อร่อย ไอ้นู่นดอกอัญชันก็อร่อย ใบผักยานี่ยิ่งอร่อยเลยกินแล้วกินแล้ว ชิมแล้วว่าอร่อย อร่อยมาก ไอ้นี่แหละยังไม่ได้ชิม มะละกอนี่อร่อยอยู่แล้วยังไม่ได้ชิมโอ้ย ตกใจมะละกอนี่อร่อยอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ชิม คลิปนี้ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวลดไม่ได้ไปแล้วจ้าชิมแล้วรีวิวว่าอร่อยมาก ผักทอดกรอบอร่อยมากนี่